สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงคณิตศาสตร์ คุณครูดาจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดในใบงานที่คุณครูดาเตรียมไว้ให้ในช่วงที่เรานำสมุดมาส่งกันนะคะ ส่วนเด็กคนไหนที่ยังไม่มารับให้ผู้ปกครองเข้ามารับได้เลยนะคะ อยู่บนห้องเรียนของเราคุณครูใส่ไว้ในตะกร้าสีแดงนะลูกนะ คุณครูให้คุณครูเขียนไว้เป็นเลขที่แล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบเลขที่ของตัวเองกลับไปทำที่บ้านนะคะสำหรับในหน้าแรกเลยก็คือ หน้านี้นะลูกบนจอของคุณครูนะคะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสาม แบบฝึกหัดในอ่าอันนี้มันจะเป็นเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะคำชี้แจงก็คือ วงกลมสิ่งที่โจทย์ถาม วงกลมสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไรจากข้อหนึ่งเนี่ยเด็กๆดูนะลูกนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าร้านขายหนังสือมีหนังสือหกร้อยเจ็ดสิบสามเล่ม ขายไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเล่ม เหลือหนังสือกี่เล่ม เด็กๆเข้าใจคำว่าสิ่งที่โจทย์ถามไหมคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือสิ่งที่เขาต้องการจะทราบ ในข้อนี้เด็กๆคิดว่าเขาต้องการทราบอะไรคะ จากข้อหนึ่งเนี่ยเด็กๆคิดว่าเขาต้องการทราบอะไร เห็นไหมคะ เขาบอกว่าในร้านขายหนังสือเนี่ยมีหนังสือทั้งหมด อ่า เจ็ด หกร้อยเจ็ดสิบสาม เล่ม มีหนังสือทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสาม เล่ม อ่ะ ทีนี้ขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เล่ม เดี๋ยวนะคะ คุณครูขอเลือกปากกาก่อนแป๊บหนึ่งมีหนังสือ หกร้อยเจ็ดสิบสาม เล่ม ขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เล่ม เหลือหนังสือกี่เล่ม สิ่งที่เขาต้องการจะทราบนั่นก็คือ อะไรลูก เขาให้โจทย์เขาให้วงกลมสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ โจทย์เขาถามหาหนังสือที่เหลือของไอจากการที่ขายไปแล้วเนี่ย ว่าหนังสือในร้านทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสาม เล่มเนี่ย ขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เล่มมันจะเหลือกี่เล่ม คำว่าเหลือ เด็กๆจำได้ไหมลูกว่าคำว่าเหลือ เราจะใช้เป็นอะไรคะ คำว่าเหลือ เราหาคำตอบได้โดยการใช้วิธี วิธีลบนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้จากโจทย์ปัญหาข้อนี้ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ ให้เอาจำนวนที่มากกว่าตั้งแล้วลบออกด้วยจำนวนที่น้อยกว่า แล้วเท่ากับตารางใช่ไหมคะ จำนวนที่มากที่จำนวนที่มากกว่าก็คือ อ่า คุณครูขออนุญาตลบตัวนี้ออกก่อน จำนวนที่มากก็คือหกร้อยเจ็ดสิบสาม หกร้อยเจ็ดสิบสามคือจำนวนหนังสือทั้งหมดในร้าน ขายไป ขายไปก็แสดงว่าหนังสือเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ หนังสือก็ต้องลดลง ขายไปก็คือลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยมคำตอบการเขียนประโยคสัญลักษณ์ การเขียนประโยคสัญลักษณ์ยังไม่ต้องหาคำตอบนะคะ ทีนี้เรามาหาคำตอบกันเลยว่าหกร้อยเจ็ดสิบสามลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจะเหลือเท่าไหร่ อ่า เด็กๆนำหกร้อยเจ็ดสิบสามมาเขียนตรงนี้เลยนะคะ ลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่ากับ อ่า ทีนี้ลบทีละหลักเลย ถ้าเด็กๆลบแบบนี้ไม่ได้ ให้เด็กๆนำมาเขียนตั้ง ให้เด็กๆนำมาตั้งลบข้างๆเลยนะคะ นั่นก็คือเอาอะไรขึ้นก่อนเอ่ย เอาหกร้อย เดี๋ยวคุณครูขอเขียนตรงนี้นะคะ หกร้อยเจ็ดสิบสามตั้ง ถ้าใครลบในแนวนอนได้เด็กๆลบเลยนะลูกนะ เพราะว่าบางเพื่อนบางคนเขาก็ไม่สามารถลบในแนวนอนได้นะคะ เพราะมันจะทำให้ตัวเลขผิดหรือคลาดเคลื่อนไป งั้นเราก็มาเขียนด้านข้างได้เลย หกร้อยเจ็ดสิบสาม เด็กๆสามารถทดลงไปในกระดาษแผ่นนี้ได้เลยนะคะ ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สาม ลบห้าไม่ได้ สามไปยืมเจ็ดมา เจ็ดเหลือ เหลือเท่าไหร่ลูก เจ็ดเหลือหก สามเป็นสิบสามใช่ไหมคะ สิบสามลบห้า เอาห้าไว้ในใจนะ ไปสิบสาม ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหลือแปด หกลบสี่ หกลบสี่ มีหกเอาออกไปสี่ก็จะเหลือสอง หกลบหนึ่งก็จะเหลือห้าดังนั้นหนังสือในร้านเหลือ หนังสือในร้านเหลือกี่เล่มคะ ตอบหนังสือในร้านเหลือห้าร้อยยี่สิบแปดเล่ม เวลาตอบถ้าเขาถามเป็นเล่มตอบเป็นเล่ม ถามเป็นบาทตอบเป็นบาทนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหน่วยของการตอบนั่นเอง เด็กๆเวลาเป็นโจทย์ปัญหานะคะ สังเกตด้วยว่าหน่วยมันเป็นอะไร ให้เด็กๆเติมหน่วยลงไปด้วยนะคะ แล้วการทำงานทุกครั้งเวลาตอบให้เขียนเป็นเลขไทยนะลูกนะ ทั้งในสมุดแล้วก็ในแบบฝึกหัดหรือใบงานที่คุณครูแจกให้ก็ก็ตามนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องเขียนเป็นเลขไทย ทีนี้ดังนั้นหกร้อยเจ็ดสิบสามลบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่ากับห้าร้ ร้อยยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวตัวอย่างจากใบงานที่คุณครูแจกให้ในข้อที่หนึ่งนะคะ อ่าถ้ามันมีทั้งหมดอยู่สี่ข้อ เดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆฝึกทำนะลูกนะ แล้วเรามาดูใบงานต่อไปเลย อันนี้เป็นใบงานเรื่อง การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนั่นเอง คำสั่งเขาบอกว่า อ่าสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบจากสิ่งของที่กำหนดให้ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าสิ่งของที่เขากำหนดให้มีอะไรบ้าง ในข้อที่หนึ่ง สร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากภาพนะคะ การบวกจากภาพในภาพเขาจะมีเสื้อหนึ่งตัว ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีชุดกระโปรงราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท กระเป๋าราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รองเท้าราคาคู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จาก ภาพข้างล่างเนี่ยเขาให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากภาพ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องนำสิ่งของทั้งสี่อย่างเนี่ยมามาบวกกันนะลูก ให้เด็กๆเลือกจำนวนของสองชนิดหรืออ่าราคาของสิ่งของสองอย่างนำมาบวกกันนะคะ อันนี้คุณครูขออนุญาตไม่ทำให้เด็กๆดูนะลูกเด็กๆทำเองได้เลยนะคะ เอาแค่ อ่า อ่ะเดี๋ยวคุณครู ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมุติว่า เราเนี่ยแม่ซื้อเสื้อราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และซื้อกระเป๋าราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แม่จะต้องจ่ายตังค์ทั้งหมดกี่บาท อันนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการบวกเช่นกันค่ะ นำราคาของเสื้อและราคาของกระเป๋ามารวมกัน แล้วก็จะได้เป็นราคาที่แม่จะต้องจ่ายนั่นเองนะคะ เด็กๆลองฝึกสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพที่กำหนดให้นะลูกนะ แล้ว อ่า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียนเป็นโจทย์ เขียนโจทย์มานะลูก สร้างเป็นสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการบวกก็เหมือนที่คุณครูพูดเมื่อกี้เลย แม่ซื้อเสื้อราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อกระเป๋าราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แม่ต้องการซื้อ ไอ้แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท อันนี้เขาเรียกว่าโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ โดยเอาราคาของเสื้อไปบวกกับราคาของกระเป๋า ก็จะเป็นราคาที่เราจะต้องจ่ายนั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ การเขียนประโยคสัญลักษณ์ ไม่จำเป็นจะต้องเขียนคำตอบลงไปนะคะ เอาอะไรไปทำ เอาจำนวนอะไรไปบวกกับจำนวนอะไร แล้วเท่ากับตาราง อันนี้ก็เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ อ่า ในใบงานอันนี้มีทั้งหมดสองข้อ เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกทำนะลูกนะ คุณครูจะ บอกแค่แนวทางการทำนะคะ แต่สิ่ง อันนี้เราเรียนมาแล้วเป็นการทบทวนนะลูกนะ ต่อไป มาดูเรื่องการแก้ปัญหา การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรเลย อันนี้คุณครูลองอ่าไม่ใช่ลองคุณครูตรวจการบ้านของอ่าแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเด็กๆไปหลายคน บางคนทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ แต่บางคนยังสับสนอยู่กับเกี่ยวไอ้ยังสับสนเกี่ยวกับหน่วยการวัดความยาวอยู่นะลูก ที่ในที่นี้ในเรื่องในตอนที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนเรื่องการวัดความยาวหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร เวลาเราอ่านเนี่ย ทำยังไงนะเด็กๆจะเห็นทั้งหมด อ่า เวลาเราดูความสูง อันนี้มันเป็นรูปของเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนเทียบกับ อ่า ความสูง เขายืนวัดความสูงอยู่แล้วก็มีสิ่งของ มีฟุตบอล มีโต๊ะ เขาถามหาความสูง เด็กๆมาดูว่าเด็กผู้ชายคนนี้สูงกี่เซนติเมตร สูงกี่เซนติเมตร ยังไม่ต้องไปคำนึงถึงเรื่องเมตรนะคะ เพราะว่าเขายังใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรอยู่ จากตรงเนี้ย จากศูนย์ไปถึงความสูงของผู้ชายคนนี้ ก็คือตรงนี้ มันขีดมาตรงนี้เลย จากตรงนี้ ลงมาถึงตรงนี้ เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ ลองนับไปเลยนะลูก อันนี้สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ ละ แล้วก็ขีดขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่ง ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ ในครึ่งหนึ่งเนี่ย ในหนึ่งช่องระหว่าง อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ มิลลิเมตรนะคะ สิบ มิลลิเมตร ดังนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ ห้า มิลลิเมตร รวมกับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บวก ห้า ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กเด็กผู้ชายคนนี้มีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลมีความสูง ปื๊ด อันนี้เลย สูงเท่าไหร่ลูกครึ่งหนึ่งระหว่าง สามสิบ กับ ยี่สิบ นั่นก็คือ ยี่สิบห้า เซนนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เซนติเมตร ต่อไปความสูงของโต๊ะ โต๊ะวัดจากตรงนี้หรือเปล่า หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ เด็กๆดูความสูง ความสูงของโต๊ะเนี่ยเราจะดูจากด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ เส้นด้านหลังความสูงของโต๊ะเนี่ย อ่า ถ้าเรารู้ความสูงหรือเส้นที่เราจะต้องมองแล้วว่าความสูงของโต๊ะ มองที่เส้นไหน มองที่เส้นนี้นะลูก เส้นข้างบนนะคะ ดังนั้นโต๊ะอันนี้มีความสูงเท่าไหร่เอ่ย มีความสูงฟืบเจ็ดสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เราก็ตอบลงไปเลยว่าโต๊ะมีความสูง เจ็ดสิบเซนติเมตร ต่อไป โทรทัศน์สูง จุดๆๆ บางคนตอบมา โทรทัศน์มีความสูง หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร ใช่ไหมคะ โทรทัศน์อันนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรไหมลูก ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าโทรทัศน์วางอยู่บนโต๊ะ ซึ่งโต๊ะอันนี้มีความสูง เจ็ดสิบเซนติเมตร โต๊ะอันนี้มีความสูง เจ็ดสิบเซนติเมตร แล้วโทรทัศน์อันเนี้ยไปวางอยู่ ไปวางอยู่บนโต๊ะ ซึ่งมีความสูง หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร ดังนั้นเราจะต้องเอาความสูงของโต๊ะออกก่อน เราจะต้องนำความสูงของโต๊ะออกก่อน เราถึงจะทราบความสูงของทีวี เราจะหาความสูงของทีวีได้โดยการเอาความสูงของทั้งหมดเนี่ย สิ่งของทั้งหมดเนี่ย อ่ะ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งร้อยสิบเลยตั้ง อ่ะ โต๊ะกับทีวีรวมกันนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ ลบออกด้วยความสูงของโต๊ะก็คือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสิบ เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหากันค่ะ ว่า เจ็ดสิบ ลบ เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ ลบ เจ็ดสิบ เหลือเท่าไหร่ นั่นก็คือความสูงของทีวีนั่นเองค่ะ อ่า เรามาลบกันเลย ศูนย์ ลบ ศูนย์ ได้ ศูนย์ หนึ่ง ลบ เจ็ด ไม่ได้ หนึ่ง ก็ไปยืม หนึ่ง จากข้างหน้ามาก็เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบออกไป เจ็ด เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สี่สิบ ดังนั้นความสูงของทีวีมันจะสูงแค่ สี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เซนติเมตรตัวย่อใช้ ซ จุด ม จุด ซ จุด ม จุด เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียนใหม่นะคะ เด็กๆมองไม่เห็นมันหลุดขอบนะลูก สี่สิบ ซ จุด ม จุด ซ จุด ม จุด ย่อมาจากเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ทีวีอันนี้เมื่อลบความสูงของโต๊ะออกแล้ว มันก็จะสูงแค่ สี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่า สี่สิบ ตอบลงไปเลย ต่อไปเด็กผู้ชายสูงกว่าโต๊ะอยู่กี่เซน เด็กผู้ชายสูงกว่าโต๊ะอยู่กี่ กี่เซนติเมตร เราก็มาดูว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซน ลบออกด้วยความสูงของโต๊ะ โต๊ะสูงเท่าไหร่คะ โต๊ะสูง เจ็ดสิบ เซน เท่ากับ อันนี้ไม่ต้องเท่ากับสี่เหลี่ยมนะ เราจะลบกันเลยนะคะ ห้าลบศูนย์ ห้าตัวนี้ลบศูนย์ ก็จะเหลือ ห้า สาม ลบเจ็ดไม่ได้ ก็ไปยืมหนึ่งมา รวมกับสามก็เป็นสิบสาม สิบสามตัวนี้ลบเจ็ด ก็เอาเจ็ดไว้ในใจ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ลบเจ็ด เท่ากับหกนั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กผู้ชายคนนี้สูงกว่าโต๊ะอยู่ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เด็กๆก็นำลงมาเขียนเลย มันจะเหมือนในแบบฝึกหัดของหนูๆเลยนะลูกนะ เด็กๆไปทบทวนดูนะคะ หลังจากที่ได้แบบฝึกหัดกลับไปแล้ว เด็กๆลองไปทบทวนดูนะคะ ต่อไป ถ้าลูกฟุตบอลวางอยู่บนโต๊ะ ถ้าลูกฟุตบอลวางอยู่บนโต๊ะ ลูกฟุตบอลจะอยู่ในระดับกี่เซนติเมตร ตอนนี้ลูกฟุตบอลสูงเท่าไหร่คะ อ่า มาดู ลูกฟุตบอลสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตร แล้วถ้าเอาลูกฟุตบอลมาวางไว้บนโต๊ะอันนี้ อันนี้สมมติว่าเป็นลูกฟุตบอลนะคะ วางไว้บนโต๊ะ อันนี้เป็นลูกฟุตบอลนะลูก เป็นลูกฟุตบอลของคุณครูนะคะ ครูไม่มีความสามารถด้านการวาดรูป คุณครูจะวาดรูปฟุตบอลเป็นอย่างนี้ อันนี้สมมติว่าวาดลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลเนี่ยมีความสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งไปวางอยู่บนโต๊ะ ซึ่งโต๊ะสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตร เขาหาถามหาความสูงของลูกฟุตบอลเมื่อไปวางอยู่บนโต๊ะจะสูงเท่าไหร่นั่นเอง เด็กๆก็นำความสูงของสิ่งของสองอย่าง อันนี้ หกสิบห้า ทำไมคุณครูเขียนแค่ หกสิบห้า นำสิ่งของสองอย่างไปรวมกันนะคะ ความสูงของสิ่งของสองอย่างนั่นก็คือ เจ็ดสิบ คือความสูงของโต๊ะไปบวกกับ ยี่สิบห้า ก็คือความสูงของฟุตบอล แล้วรวมกันได้เท่ากับ เจ็ดสิบ บวก ยี่สิบห้า ศูนย์ บวก ห้า ได้เท่ากับ ห้า เจ็ด บวก สอง เจ็ด แล้ว แปด เก้า เจ็ด บวก สอง ได้เท่ากับ เก้า ดังนั้นลูกฟุตบอลเมื่อไปวางอยู่บนโต๊ะก็จะมีความสูง เก้าสิบห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก ถ้าเด็กๆเข้าใจ ในการวัดความยาวหรือวัดความยาวเป็น มันก็จะไม่ยากนะคะในการหาคำตอบของแต่ละข้ออ่าทีนี้ในหน้านี้เสร็จแล้ว เด็กๆไปดูใบงานอีกอันนึงเลย ก็คือใบงานที่ สามจุดสอง นะคะ ทีนี้ สามจุดสอง เขาให้เด็กๆวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรอ่ะหน่วยความหน่วยในการวัดความยาวเพิ่มขึ้นมาแล้ว นั่นก็คือเมตร แล้วก็หนึ่งก็คือเมตร สองก็คือเซนติเมตร สิ่งที่เด็กๆจะต้องจำให้ได้เลยนั่นก็คือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับหนึ่งเมตร นั่นเองนะคะ ถ้าจำได้ว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร เซนติเมตรก็คือซอจุด มจุด เท่ากับหนึ่งเมตร เมตรมีตัวย่อเหมือนกัน เมตรก็คือมจุด แต่คุณครูเขียนไปเลยนะคะ เพราะว่ามันสั้น อ่า ทีนี้เราท่องจำให้ได้ว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับหนึ่งเมตร หรือหนึ่งเมตร เท่ากับหนึ่งร้อย เซนติเมตร จะเห็นได้ว่าความ อ่า หน่วยในการวัดความยาวเนี่ย เซนติเมตรจะเล็กกว่าเมตรนะคะ เมตรจะใหญ่เป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเซนติเมตร ทีนี้เราทราบแล้วว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร เป็นหนึ่งเมตร แล้วทีนี้ อ่า เรามาหาคำตอบในข้อนี้กันเลยค่ะ เขาจะถามเป็นอะไรเอ่ย มีอะไรเนี่ย มีหมู หมูตัวนี้สูง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร เห็นไหมลูก หมูตัวนี้มีความสูง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร ลิง ลิง มีความสูง ตรงนี้จากตรงนี้นะคะ ขีดตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ตรงนี้สิ เดี๋ยวคุณครูลบออกใหม่ ตรงนี้คือ เอ จากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ มันก็คือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร หรือ หนึ่ง เมตร นั่นเองนะคะ อ่า ทำไมหายไป หนึ่งร้อย เซนติเมตร หรือ หนึ่ง เมตร นั่นเองนะคะ ความสูงตรงนี้เห็นไหมลูกว่ามันมาถึง หนึ่งร้อย ตรงนี้ หนึ่งร้อย ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง เมตรนะคะ อ่า ทีนี้หมูมีความสูง หนึ่ง เมตรกับอีก ห้า เซนติเมตร หรือหมูมีความสูง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปลิง ลิงเขาขยายมาแค่ สามสิบ สามสิบ ทำไมแล้วเด็กๆตอบ สามสิบ เลยได้ไหมลูก ไม่ได้ เพราะว่าลิงสูงกว่าหมู ซึ่งหมูมีความสูง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร เราก็นำหนึ่งจากตรงเนี้ย หนึ่งร้อย ไปบวกกับความสูงที่มันเกินหมูไปเนี่ยก็คือ สามสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองนะคะ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ อย่าลืมเด็กๆอย่าลืมนับเอาตรงนี้ไปด้วยนะลูกนะ ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง เมตรเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปวัว วัวตัวนี้ เมื่อขยายดูตรงนี้จะเห็นว่า ห้าสิบ แต่วัวสูงกว่าลิง ซึ่งลิงสูง หนึ่งร้อยสา สิบ หนึ่งร้อยสาม เอ้ย หนึ่ง หนึ่งเมตรตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรตรงเนี้ยรวมกับห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองวัวก็จะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะต่อไปยีราฟยีราฟมีความสูง อ่าทีนี้ยีราฟสูงมากเลย จากตรงนี้หนึ่งร้อยเซนติเมตรมาถึงตรงนี้ ก็เป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรเหมือนกันฟืบอันนี้ก็หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะหรือหนึ่งเมตรเหมือนกัน หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรปุ๊บทีนี้ยีราฟสูงมากเลยยีราฟสูง อ่าเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเสียบแบตเตอรี่แป๊บหนึ่งนะคะแบตเตอรี่ของคุณครูจะหมดเดี๋ยวเครื่องมันจะดับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ได้แล้ว ทีนี้เรามาต่อกันเลยค่ะยีราฟมีความสูง สูงกว่า อ่าสูงกว่าวัวซึ่งวัวสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะยีราฟสูงขึ้นไปอีก จากหนึ่งเมตรสองเมตรสอง หนึ่งเมตรก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรสองเมตรก็คือสองร้อยเซนติเมตรนะคะ อ่าแล้วเกินสองร้อยเซนติเมตรเนี่ยขึ้นไปอีกหกสิบห้าเซน แสดงว่าเด็กๆจะต้องนำความสูงของยีราฟโดยการเอาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัวนี้มาจาก หนึ่งเมตรตัวนี้นะคะมาบวก กับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัวนี้มาจาก อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวคุณครูขอลบออกก่อนหนึ่งร้อยตัวนี้ มาจากเซนติเมตรตัวนี้ แล้วก็มาบวกกับ หกสิบห้า ดังนั้นยีราฟตัวนี้สูงทั้งหมด เอ้ยไม่ใช่สูงทั้งหมดสูงสองร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนั่นเองนะคะ อ่าเราได้ความสูงเป็นเซนติเมตรมาแล้วทีนี้เรามาดูข้างล่างเลย เรามาดูข้างล่างเลยว่าเขาให้เราทำอะไร เราได้ความสูงของสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นเซนติเมตรแล้วนะคะเรามาดูเขาถามว่าหมูสูงกี่เมตรกี่เซนติเมตรหมูสูงหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรแล้วหมูมันสูงกี่เมตรคะในหนึ่งเมตรจะมีหนึ่งร้อยเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราก็ปัดเศษไอ้ปัดหน่วยที่มันเป็นหนึ่งร้อยให้ไปเป็นเมตรเลยนั่นก็คือหนึ่งร้อยก็เท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหมลูกก็ใส่เป็นหนึ่งเมตรแล้วเหลือกี่เซนคะเหลือห้าเซนติเมตรเด็กๆก็เอามาเติมตรงนี้เลย ต่อไปลิงลิงสูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรใช่ไหมลูกหนึ่งร้อยก็ปัดหน่วยให้มันไปเป็นเมตรก็จะเป็นหนึ่งเมตรกับอีกสามสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ง่ายไหมลูก อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจว่าอันไหน อ่า เด็กๆจำได้ว่า หนึ่ง เมตรเท่ากับกี่เซนหรือ อ่า กี่เซนเท่ากับ หนึ่ง เมตร อันนี้เด็กๆก็สามารถทำข้อนี้ได้สบายมากเลยนะคะ ต่อไปวัว วัวสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร นั่นก็คือวัวสูง หนึ่ง เมตรกับอีก ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ยีราฟ ยีราฟสูงกี่เมตรเอ่ย ยีราฟสูง สองร้อยห้า ไอ้ สองร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร หรือยีราฟสูง สอง เมตรกับอีก หกสิบห้า เซนติเมตร อะไรสูงที่สุดเอ่ย อะไรสูงที่สุดคะ นั่นก็คือ ยีราฟนะลูกนะ ยีราฟ ยีราฟสูงที่สุด อะไรเตี้ยที่สุด เตี้ยที่สุดนั่นก็คือ หมู หมูเตี้ยที่สุด เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก ให้เด็กๆไปฝึกทำอันนี้นะคะ แล้วก็มาทำ อ่า หน้านี้ยังไม่ทำ ให้เด็กๆไปทำ อ่า ตัวอย่างจากหน้าที่คุณครูพาเด็กๆทำ ทำลงในแบบ อ่า ใบงานของเด็กๆนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวน อ่า การวัดความยาวเนี่ย ท่องให้ได้นะคะว่าหน่วยเป็นเมตร เป็นเซนติเมตร หน่วย อ่า เซนติเมตร กี่เซนติเมตรเนี่ย เป็นหนึ่งเมตร หรือหนึ่งเมตร มีอยู่กี่เซนติเมตร มันจะง่ายต่อการเรียนในการวัดความยาวมากเลยนะคะ ในปสองเนี่ย มันไม่ได้เรียนหน่วยความยาวในการ เอ่อ หน่วยในการวัดความยาวเยอะ มันจะเรียนแค่เมตร แล้วก็เซนติเมตรนะคะ ถ้าเราเรียน อ่า สูงขึ้นไปหน่วยในการวัดความยาวมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจำให้ได้เลยว่าจำให้ขึ้นใจเลยนะว่า หนึ่ง เมตรเนี่ยมันจะมี หนึ่งร้อย เซนติเมตร ถ้า สอง เมตรก็จะเท่ากับ สองร้อย เซนติเมตร สาม เมตรก็จะเท่ากับ สามร้อย เซนติเมตร ถ้าเขาให้แปลงจากหน่วยเป็นเมตรให้ไปเป็นเซนติเมตร เช่น อ่า คุณครูเนี่ยสูง หนึ่ง เมตร หกสิบห้า เซนติเมตร คุณครูสูง หนึ่ง เมตร หกสิบห้า เซนติเมตร ถ้า หกสิบห้า เซนติเมตร หน่วยมันเป็นเซนติเมตรอยู่แล้ว แต่ หนึ่ง เมตรอะหน่วยมันเป็นเมตร เด็กๆก็แปลงหน่วยจากเมตรให้ไปเป็นเซนติเมตรก่อน โดยเทียบ อ่า บัญญัติไตรยางศ์เอาเลยนะคะว่า หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ดังนั้น หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เด็กๆก็เอา หนึ่งร้อย เซนติเมตร ไปบวกกับ หกสิบห้า เซนติเมตร ที่มี คุณครูดาสูงทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ เอามารวมกันง่ายๆเลยนะลูกนะ อันนี้มันเป็นพื้นฐานของการวัดความยาวนะคะ ที่เด็กๆจะต้องจำให้ได้ เด็กๆฝึกทบทวนนะลูกนะ ในการทำแบบฝึกหัดที่ อ่า บางคนยังไม่ได้นำมาส่ง เด็กๆก็ ทยอยทำในงานที่คุณครูสั่งไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่เสร็จแล้วก็มาทบทวนในใบงานที่คุณครูแจกให้เลยนะคะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เข้ามารับใบงานให้ผู้ปกครองเข้ามารับได้เลยนะลูกเสาร์อาทิตย์โรงเรียนก็เปิดทุกวันนะคะ เด็กๆสามารถนำใบมามารับใบงานที่ตะกร้าที่คุณครูเตรียมไว้ให้เลยส่วนเด็กๆคนไหนที่ยังไม่มาส่งงานก็ทยอยเข้ามาส่งนะคะ ส่งโดยวางไว้ในตะกร้าที่คุณครูเตรียมไว้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงคณิตศาสตร์คุณครูดาก็ฝากให้เด็กๆไปทบทวนเรื่องการวัดความยาวเป็นหน่วยเป็นเมตรเป็นเซนติเมตรด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ